คนเก่าเล่าอดีต เล่าเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาและน่าสนใจ ประวัติศาสตร์หนไหน ฟังเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเบื่อ กับอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุล อดีตคนกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นนักจัดรายการวิทยุที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ช่วงคนเก่าเล่าอดีตนะครับ ถ้าเกิดว่าพูดถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนของทุกปีเนี่ย เป็นวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วแหละ วันนี้ครับ ผอ.ธงชัยตั้งเจริญกุล ก็จะมามาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนให้ฟังกันนะครับ อ่า เชิญเลยครับ ผอ.ธงชัยครับ
สวัสดีครับดีเจปักกี้คุณภาวันสุดเกตสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หลังจากที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงประกาศอิสรภาพไม่เป็นเมืองขึ้นของพม่าอีกต่อไปณเมืองแคลงเสร็จแล้วนี่ก็ได้เสด็จยกกองทัพกลับแล้วนะครับ
ครับ
กลับไปยังกรุงศรีอยุธยา พร้อมวันนี้ก็ได้พาครอบครัวคนไทยที่ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยในคราวก่อนนั้นกลับไปที่กรุงศรีอยุธยาด้วย คราวนั้นเรียกว่าเป็นการเสด็จกลับไปประทับที่กรุงศรีอยุธยาเป็นการถาวรเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
โดย ไปประทับ ไปประทับที่พระราชวังเรียกพระราชวังจันทร์เกษมที่กรุงศรีอยุธยาในฐานะองค์อุปราชนะครับ คราวนี้ตามประวัติศาสตร์บอกว่าในคราวนั้นก็มีการอพยพผู้คนจากเมืองพิษณุโลกแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนี้ไป ที่กรุงศรีอยุธยาด้วยนะครับ
ครับ
กันถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ว่าได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาในพระนามสมเด็จพระสันเพชรที่สอง ได้ ทรงสถาปนาพระราชอนุชาสมเด็จพระเอกาทศรสขึ้นเป็นอุปราช แล้วก็สถาปนาอัครมเหสีมณีจันทร์ นะครับในนามมณีรัตนา
ครับ
ในระหว่างที่ ทรงครองราชสมบัติ ก็ได้ทำการก็เรียกว่าทำสงครามขยายอาณาเขตของประเทศสยามออกไปอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็บอกว่า เอ่อมีอยู่ ในหลายครั้งหลายคราที่ได้ทรงมีพระมหาวีรกรรมครั้งสำคัญสำคัญ
ครับ
ที่สำคัญที่สุดก็คงจะเป็นศึกยุทธหัตถีอย่างที่เราทราบกันอยู่นะครับ ศึกยุทธหัตถีกับมังกยอชวาทรงได้รับชัยชนะอย่างงดงามเมื่อปี สองพันห หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็เป็นผลให้พม่าเกิดความ เกรงในพระราชอำนาจไม่มาไทยอีกเลยหนึ่งร้อยห้าสิบปีด้วยกัน
อืม
ทีนี้มาจนถึงปี สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ที่เราจะคุยกันในวันนี้
ครับ
ปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ทรงตั้งใจจะยกกองทัพไปตีอังวะ ซึ่งพระองค์ก็ทรงพลาดในการไม่ได้ไปตีอังวะนี่หลายครั้งแล้วแหละนะครับ ทรงยกกองทัพออกจากพระนคร นะครับพร้อมด้วยพระราชอนุชาเอกาทศรส นะครับขึ้นไปทางเมืองกำแพงเพชร ไปจนถึงเชียงใหม่ ทรงให้พักทัพที่เชียงใหม่หนึ่งเดือนนะครับ เสร็จแล้วก็ให้จัดกระบวนทัพใหม่เป็นสองกองทัพด้วยกัน โดยให้พระราชอนุชาสมเด็จพระเอกาทศรสยกขึ้นไปทางเมืองฝาง ส่วนพระองค์ทรงยกกองทัพ ออกจากเชียงใหม่ผ่านไปทางเชียงดาวออกไปยังเมืองหางหรือว่าเมืองห้างหลวงนะครับ ปัจจุบันนี้ก็อยู่ในเขตไทยใหญ่
ครับ
ทีนี้เมื่อทรงยกกองทัพไปถึงเมืองหางหรือว่าเมืองห้างหลวงเนี่ย ก็เกิดทรงพระประชวร ในประวัติศาสตร์ในประวัติศาสตร์เนี่ยบอกว่าทรงประชวร เป็นฝีละลอกบนพระพักตร์ ทีนี้ได้สอบถามนักการสาธารณสุขปัจจุบันเนี่ยก็บอกว่าไอ้ฝีละลอกบนพระพักตร์เนี่ยมันเป็นฝีขนาดใหญ่ ขึ้นอยู่กลางแสกหน้าเลยอันเป็นศูนย์รวมของประสาท
ครับ
ทรงเป็นบาดทะยัก ก็เรียกว่าในในประวัติศาสตร์ทรงเป็นทรงเป็นบาดทพิษนะครับ คืออักเสบอย่างรุนแรง ก็ให้ทหารไปอัญเชิญ สมเด็จพระอนุชาสมเด็จพระเอกาทศรสเข้ามาเข้าเฝ้า สมเด็จพระเอกาทศรสเข้ามาเข้าเฝ้าได้สามวันก็เสด็จสวรรคต เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด พระชนมายุ ห้าสิบ พรรษานะครับ เพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนของทุกปีคือวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สำหรับปีนี้ ยี่สิบห้า เมษายนก็เป็นวันครบรอบการเสด็จสวรรคตครบรอบ สี่ร้อยยี่สิบ ปีอีกสองวันที่จะถึงนี้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อ เสด็จสวรรคตแล้ว สมเด็จพระเอกาทศรสได้อัญเชิญพระบรมศพ กลับไปยังกรุงศรีอยุธยาเพื่อไปประกอบพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ นะครับโดยบริเวณที่ ถวายพระเพลิงพระบรมศพที่กรุงศรีอยุธยานั้น
ครับ
มีการสร้างวัดขึ้นเรียกว่าวัดวรเชษฐาราม นะครับเป็นอนุสรณ์ณสถานที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพที่กรุงศรีอยุธยา ส่วนสถานที่ที่เสด็จสวรรคตที่เมืองหางหรือว่าเมืองห้างหลวงนั้น ครูบาบุญชุ่ม ซึ่งเป็นนักบุญแห่งล้านนาแล้วก็ชาวไทยใหญ่ก็บอกว่า ในตอนเด็กๆนี่ครูบาบุญชุ่มบอกยังเคยเห็นเจดีย์ที่สร้างไว้
ครับ
บริเวณตรงที่เสด็จสวรรคต ต่อมารัฐบาลทหารพม่าได้ใช้รถเกรดไถทิ้งไปแล้วแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อสองปีที่ผ่านมาครูบาบุญชุ่ม ก็ได้สร้างเจดีย์ขึ้นมาใหม่ใหญ่กว่าเดิมในสถานที่เดิม ซึ่งอยู่ในรัฐฉานไทยใหญ่ของพม่า แล้วก็จัดงานเฉลิมฉลอง มีคนนับหมื่นคนไปร่วมเฉลิมฉลองกันเมื่อไม่นานมานี้นะครับ
ครับ
อย่าลืม ยี่สิบห้า เมษายน วันเสด็จสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พร้อมใจกันรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยพร้อมเพรียงกัน วันพุธหน้า จะเสนอเรื่อง เมืองเก่ากับเมืองใหม่อยู่ร่วมกันอย่างไรให้มีความสุข ขอบคุณที่ติดตามฟังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านจะพบกับคนเก่าเล่าอดีตได้เป็นประจำทุกวันพุธท่านอยากฟังเรื่องอะไรหรือมีข้อเสนอแนะแจ้งได้ที่สวท.พิษณุโลกโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สอง หก เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า หรือเพจ เฟซบุ๊ก สวท.พิษณุโลก